ข้อ 7 นะคะ4 โคเซกเซตาลบ4ไซน์เซตาเท่ากับ2 root 2 คอสเซตาจากข้อนี้นะคะก็ทำการเปลี่ยนโคเซกและคอตให้อยู่ในรูปของคอสและไซน์นะคะ ก็จะเป็น4ส่วนไซน์เซตาลบ4ไซน์เซตา เท่ากับ2 root 2 คอสเซตาส่วนไซน์เซตา นะคะเอา นำไซน์เซตาคูณทั้งสมการนะคะก็จะได้เป็น4ลบ4ไซน์กำลัง2เซตาเท่ากับ2 root 2 คอสเซตาโดยที่ไซน์เซตาเนี่ยต้องไม่เท่ากับ0นะคะเราต้องเขียนไว้เสมอ ถ้ามีการนำมาคูณนะคะแบบอยู่เป็นเศษอยู่เป็นส่วนอยู่ด้วยนะคะไซน์เซตาจะต้องไม่เท่ากับ0หลังจากนั้นเนี่ยก็จัดรูป จะได้เป็น4ไซน์กำลัง2เซตาบวก2 root 2 คอสเซตาลบ4เท่ากับ0นะคะไซน์กำลัง2เซตาก็คือ1ลบคอสกำลัง2เซตานะคะบวก2 root 2 คอสเซตา ลบ4เท่ากับ0ก็นำ4คูณเข้าไปก็จะได้เป็นลบ4ลบ4 cos จะได้เป็น4ลบ4 cos กำลัง2เซตาบวก2 root 2 cos เซตาลบ4เท่ากับ0จัดรูปนะคะก็จะได้เป็น4 cos กำลัง2เซตา บวก2 root 2 cos เซตา นะ4ตัด4นะคะก็เท่ากับ0เพราะฉะนั้นดึง cos เซตาออกมานะคะ สามารถดึงได้เป็น2 cos เซตาเลยนะคะก็จะได้เป็น2 cos เซตาคูณกับ2 cos เซตา บวก root 2เท่ากับ0เพราะฉะนั้น ก็จะได้เป็น cos เซตาเท่ากับ0หรือว่า cos เซตาเท่ากับลบ root 2ส่วน2นะคะ จากสมการนี้นะคะที่เราแยกตัวประกอบออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ วาดรูปวงกลมหนึ่งหน่วยนะคะเพื่อหามุม cos เซตาเป็น0คือพิกัดบนแกน x เท่ากับ0ก็คือจุด2จุดนี้นะคะ ก็คือมุมเป็น90องศา และ135ขอโทษค่ะ90องศาและ จุดนี้คือจุด180บวก90องศาก็เป็น270องศานะคะ ส่วน cos เซตาเท่ากับลบรูท2ส่วน2คือติดลบ เพราะฉะนั้นจะต้องอยู่ในควอดแรนต์ที่2และ3นะคะเซตาที่เป็นไปได้ก็คือ180องศาลบ45องศากับ180บวก45นะคะเพราะว่าเป็นการวัดทวนเข็มนาฬิกากับตามเข็มทวนเข็มนาฬิกาอย่างนี้ทวนเข็มนาฬิกานะคะเป็น เครื่องหมายบวกและตามเข็มนาฬิกามาตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบนะคะ ก็จะได้เป็นมุม135องศาและ225องศา นะคะเพราะฉะนั้นเซตคำตอบก็คือ90องศา135องศา225องศา และ270องศา คือคำตอบนะคะ แล้วถ้ากลับมาดูเงื่อนไขของเราคือไซน์เซตาไม่เท่ากับ0แล้วก็เราจะพบว่าทุกคำตอบของเซตคำตอบเราเนี่ยไม่มีทำให้ไซน์เซตาเท่ากับ0เลยเพราะฉะนั้น ก็คำตอบเหล่านี้ก็ถูกต้องแล้วนะคะ ต่อมาข้อที่8 cos เซตาบวก4ไซน์เซตาลบไซน์2เซตาเท่ากับ0ข้อนี้นะคะก็เห็น2เซตาตรงนี้เราก็เปลี่ยนก่อนเลย เปลี่ยนเป็น2ไซน์เซตา cos เซตานะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ก็สามารถดึงจับคู่ดึงออกมาได้นะคะตัวหนึ่งอย่างอันนี้นะคะมีไซน์เซตาซ้ำกัน เราก็เลือกดึง ไซน์เซตาออกมาก็จะได้เป็น4ลบ2 cos เซตา นะคะ แล้วก็ย้าย2มาข้างนี้ก็จะเป็นบวก cos เซตาลบ2เท่ากับ0นะคะถ้าเห็นก็จะสามารถจัดดึงได้อีกนะคะคือดึง เราจะดึงลบ2ออกมานะคะก็จะได้เป็นลบ2ไซน์เซตาคูณกับ cos เซตาลบ2นะคะ บวกกับ cos เซตาลบ2เท่ากับ0จะเห็นว่าเราสามารถจัดรูปได้นะคะ ตรงนี้เป็น cos เซตาลบ2อันนี้ก็เป็น cos เซตาลบ2เพราะฉะนั้นสามารถดึง cos เซตาลบ2ออกมาได้ ในตัวแรกก็จะเหลือเป็นลบ2ไซน์เซตาตัวที่2ก็เหลือเป็นบวก1นะคะ เท่ากับ0เพราะฉะนั้นเราจะได้ cos เซตาเท่ากับ2หรือว่าไซน์เซตาเท่ากับ1ส่วน2นะคะ อย่างนี้แล้วเนี่ย ดูเงื่อนไขตัวแรก cos เซตาเท่ากับ2ซึ่งคำตอบที่ได้จะเป็นเซตว่าง เพราะว่า cos เซตาตามที่เราทราบอยู่แล้วว่ามีค่าอยู่ตั้งแต่ลบ1ถึง1เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่ cos เซตาจะเท่ากับ2ส่วนในเคสที่2 ไซน์เซตาเท่ากับเศษ1ส่วน2เซตาที่เป็นไปได้คืออะไรบ้าง ก็วาดรูปวงกลม1หน่วย เซตาเป็นบวกเมื่ออยู่ในควอดแรนต์ที่1และ2เพราะฉะนั้นเซตาที่เป็นไปได้จึงเป็น30องศาและ150องศานะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้จึงเป็น30เซตคำตอบของ30องศาและ150องศา นะคะ ข้อนี้ก็ธรรมดานะคะ ก็เหมือนเดิมเหมือนข้อที่ผ่านๆมาเลย ก็คือแปลงไซน์2เซตาให้เป็นรูปของเซตาธรรมดาก่อน แล้วก็จับคู่ดึงตัวร่วมนะคะ แล้วก็ แก้สมการออกมาหามุมนะคะ ใช้คำตอบ ต่อมาข้อ 9 ค่ะ 4 cos กำลัง4เซตาเท่ากับ ไซน์2เซตาทั้งหมดยกกำลัง2จากข้อนี้ เห็นกำลัง2เห็น2เซตาก็แปลงให้อยู่ในรูปปกติให้หมดนะคะไซน์2เซตาก็แปลงเป็น2ไซน์เซตา cos เซตา ทั้งหมดยกกำลัง2ก็จะได้เป็น4 cos กำลัง4เซตา ย้ายข้างด้วยนะคะลบ4ไซน์กำลัง2เซตา cos กำลัง2เซตาเท่ากับ0เราเห็นตัวซ้ำกันนะคะคือ cos เซตา และ4ดังนั้นเราจึงดึง4 cos กำลัง2เซตาออกมาได้ เป็น cos กำลัง2เซตาลบ ไซน์กำลัง2เซตาเท่ากับ0 ดังนั้น เราจะได้ว่า cos เซตาเท่ากับ0หรือว่า cos กำลังสองเซตาเท่ากับ sin กำลังสองเซตานะคะ ซึ่งนั่นก็คือ cos เซตาเท่ากับ sin เซตาหรือ cos เซตาเท่ากับลบ sin เซตา นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้จะแบ่งเป็น3เคส เราก็วาดรูปวงกลม1หน่วย cos เซตาเท่ากับ0ก็คือพิกัดบนแกน x เท่ากับ0นะคะคือจุดนี้และจุดนี้นะคะเพราะฉะนั้นจะได้ว่าเซตาเท่ากับ พายส่วน2หรือว่า90องศานะคะ และ270องศา ในเคสที่2 cos เซตาเท่ากับ sin เซตาก็คือถ้า cos เป็นบวก sin ก็เป็นบวกถ้า cos เป็นลบ sin ก็เป็นลบด้วยแล้วก็ค่าเท่ากันจะเห็นว่าได้แค่2 quadrant คือ quadrant ที่1และ3 1คือ sin เป็นบวก cos เป็นบวก3คือ sin เป็นลบ cos เป็นลบนะคะเพราะฉะนั้นเซตา มุมคือ45องศาและ180บวก45องศา ก็จะได้เป็น45องศากับ225องศา นะคะ ส่วนในเคสที่3 cos เซตาเท่ากับลบ sin เซตาก็จะอยู่ใน quadrant ที่2และ4เซตาที่เป็นไปได้ก็คือ180ลบ45องศา และ360ลบ45องศา มุมก็คือ135องศาและ315องศานะคะเพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้นะคะ จะมีทั้งหมด6คำตอบด้วยกัน เขียนเซตคำตอบได้เป็นเซตของ45องศา90องศา200 135องศา225องศา270องศาและ315องศามีทั้งหมด6คำตอบนะคะ ข้อนี้เนี่ยก็ กระจายมุม2เท่าเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ จัดรูป นะคะจัดรูปแล้วก็แก้สมการออกมาหามุมโดยใช้วงกลม1หน่วยช่วยเช่นเดิมนะคะ ต่อมาข้อที่10 ไซน์5เซตาบวกไซน์3เซตาเท่ากับ0ข้อนี้นะคะคือนั่นก็คือไซน์บวกไซน์นั่นเอง ไซน์บวกไซน์ซึ่งเราก็รู้สูตรอยู่แล้วนะคะว่าไซน์ a บวกไซน์ b ก็คือ2ไซน์ half sum cos half diff อย่างนี้นะคะ ดังนั้นเราก็แทนตามสูตรเลยไซน์บวกไซน์ก็เป็น2ไซน์ half sum ก็คือ5เซตาบวก3เซตาหาร2 cos half diff ก็คือ5เซตาลบ3เซตาหาร2เท่ากับ0ก็จะได้เป็น2ไซน์4เซตา cos เซตาเท่ากับ0เราก็จะพบว่าเกิดมุม4เซตาขึ้นมานะคะแต่ว่า วิธีการทำนะคะก็คือคิดว่าเป็นไซน์4เซตาเท่ากับ0 1เคสเลยแล้วอีกเคสหนึ่งก็คือ cos เซตาเท่ากับ0นะคะ กรณี เราก็มาคิดเคสนี้ก่อนนะคะเพราะว่าง่ายกว่า วาดรูปวงกลม1หน่วย cos เซตาเท่ากับ0คือพิกัดบนแกน x เท่ากับ0นั่นก็คือนี้ ได้2จุดนะคะก็จะได้เซตาเท่ากับ90องศาและ270องศาในเคสนี้นะคะส่วนในเคสแรกไซน์4เซตาเท่ากับ0เราจะต้องดูว่า4เซตาเนี่ย เป็นอะไรได้บ้างนะคะแล้วหลังจากนั้นก็เอา4ไปหารก็จะได้เป็นเซตาเป็นอะไรได้บ้างนะคะ กรณี4เซตาเนี่ย ในการวาดวงกลมของกรณี4เซตาเนี่ยจะ มีมากขึ้นนะคะเพราะว่า เดิมเขากำหนดว่าเซตาเนี่ยมีค่าอยู่ตั้งแต่0ถึง2พายใช่ไหมคะดังนั้น4เซตาเนี่ยมันจะต้องได้ระหว่าง0ถึง8พายเลยนะคะเอา4คูณเข้าไป การวาดวงกลมนะคะก็จะวาดเป็น8พายนะคะ นี่คือพายใช่ไหมคะ2พาย3พาย4พาย5พาย6พาย7พายและ8พายจะมาหยุดที่ตรงนี้ นะคะดังนั้นเนี่ย มุมที่ได้มันก็จะเยอะขึ้นใช่ไหมคะกรณีเขาบอกว่าไซน์4เซตาเท่ากับ0เพราะฉะนั้นไซน์คือพิกัดบนแกน y พิกัดบนแกน y เท่ากับ0คือจุดเหล่านี้นะคะ คือจุดเหล่านี้มันก็จะมีมากกว่า2จุดเหมือนเดิมตามที่เคยทำนะคะแต่จุดนี้ไม่ใช่นะคะเพราะว่าเขาเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าไม่ใช่น้อยกว่าเท่ากับนะคะเพราะฉะนั้นจุดนี้ไม่เอา ดังนั้นจะได้4เซตาเป็น0พาย2พายไล่มาเรื่อยๆนะคะ3พาย4พาย5พาย6พายและ7พายนะคะ กรณีนี้เนี่ยทำเป็นพายจะง่ายกว่านะคะแต่ถ้าเขาถามเป็นเซตาก็คือถ้าเขาถามเป็นองศาก็คือทำเป็นองศาก็จะได้0 180 360 540 720นะคะแล้วก็ไปเรื่อยๆเลยนะคะจนถึง 1260 นะคะนี่คือ4เซตานะคะแต่โจทย์ถามเซตาเพราะฉะนั้นเซตาก็คือ0องศา45องศา90องศา135องศา180องศา225องศา270องศาและ315องศา จะเห็นว่า เซตาในนี้นะคะมี90และ270รวมอยู่ด้วยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเซตคำตอบของสมการ จึงเป็น0องศา45 90 135 180 225 270 315องศาได้เลยนะคะเพราะว่า กรณีการเขียนเซตโดยที่มีตัวซ้ำเนี่ยก็จะตัดให้เหลือตัวเดียวอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็จะตอบแบบนี้ได้เลย ค่ะข้อนี้นะคะจะมีความรู้เพิ่มเติมขึ้นมานะคะก็คือต้องใช้ความรู้เพิ่มเติมในการแก้4เซตาตรงนี้นะคะว่าจะต้อง วนรอบเยอะขึ้นนะคะก็จะได้คำตอบเยอะมากกว่าการคิดแบบเซตาธรรมดานะคะ เพราะว่าช่วงมันจะกว้างมากขึ้นนะคะจากแค่0ถึง2พายก็จะเป็น0ถึง8พาย ข้อสุดท้ายนะคะข้อ11 ไซน์3เซตา cos เซตาลบ cos 3เซตา ไซน์เซตาเท่ากับ cos เซตา จากข้อนี้นะคะ ถ้าดูดีๆเนี่ยจะพบว่ามันเป็น ตรงนี้ ตรงไซน์กับคอสตรงนี้เนี่ยมุมเท่ากันนะคะ แล้วคอสกับไซน์ตรงนี้ก็เป็นเท่ากัน มันก็จะตรงตามหลักที่เราท่องว่าไซน์คอสลบคอสไซน์นะคะ ก็เหมือนไซน์ A cos B ลบ cos A sin B นะคะ ซึ่งนั่นก็คือ sin A ลบ B นะคะ เป็นสูตรที่เราท่องกันมา ต้องดูโจทย์ดีๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้ว่าเป็น sin 3เซตาลบเซตานะคะ เท่ากับ cos เซตา sin 3เซตาลบเซตาคือ sin 2เซตาเท่ากับ cos เซตา sin 2เซตาก็คือ2 sin เซตา cos เซตา นะคะย้ายข้าง cos มานะคะลบ cos เซตาเท่ากับ0ดึง cos ออกมานะคะ ก็จะเป็น cos เซตาคูณกับ2 sin เซตาลบ1เท่ากับ0ได้ cos เซตาเท่ากับ0นะคะหรือว่าเป็น sin เซตาเท่ากับ เศษ1ส่วน2นะคะ เมื่อได้อย่างนี้แล้วก็วาดวงกลม1หน่วยเพื่อดูมุม cos เซตาเป็น0ก็คือพิกัดบนแกน x คือ0ก็คือจุดนี้ขอโทษค่ะคือจุดนี้และจุดนี้นะคะเพราะฉะนั้นเซตาคือ90องศาและ270องศา ส่วนอีกกรณีหนึ่งนะคะคือไซน์เซตาเท่ากับเศษ1ส่วน2ไซน์มีค่าเป็นบวกเมื่ออยู่ในควอดแรนต์ที่1และ2ดังนั้น เซตาที่เป็นไปได้คือ30องศาและ150องศานะคะดังนั้นข้อนี้เซตคำตอบของข้อนี้นะคะจึงเป็น30องศา90องศา150องศาและ270องศานะคะจะมีทั้งหมด4คำตอบด้วยกัน นะคะ ข้อนี้นะคะถ้าเกิดเราสามารถถอดรูปที่กระจายมาอยู่ในรูปนี้ได้นะคะมาอยู่ในรูปของ ไซน์โดยมุมลบกันได้เนี่ยก็จะสามารถคิดได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็แก้สมการตามปกติเหมือนข้อที่ผ่านๆมา